สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงครึ่งหลังของเดือนเมษายนนะคะ ก็ก่อนที่จะไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะย้ำเหมือนเดิมว่านี่เป็น general reading เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากรู้ดวงส่วนตัวยังคงแอดไลน์มาได้ แต่คลิปนี้มันอาจจะไม่ใช่ดวงของเรา หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขามันสลับกันก็เกิดขึ้นได้ รับชมไว้เป็นไกด์ไลน์นะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ชาวสิงห์ <coughs> ขออภัยค่ะ มารับมามามาดูกันนะ ว่าคนโสดเนาะ เริ่มจากคนโสดดีกว่า มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้กับความรักความสัมพันธ์หรือชีวิตของคนโสดชาวสิงห์บ้าง ขอดูหน่อยค่ะ สามดาบ อัศวินไม้ Wheel of Fortune นะ The Sun ปัญหาส่วนตัวที่มีมาก่อนหน้านี้นะคะ ปัญหาต่างๆที่คุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนธุรกิจการงานการเงิน ใกล้แล้วค่ะ อีกนิดเดียวเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีละนะคะ แอนมองว่าในช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยพอเปลี่ยนปีใหม่ปุ๊บนะคะ พอเข้าสู่ปีใหม่ไทยเนี่ย ทุกอย่างมันจะค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่มันดีขึ้นอะเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็จะเปลี่ยนไปในในแบบที่ดีขึ้น แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่แอนเห็นเลยก็คืออคติเกี่ยวกับความรักในใจคุณนะบางคนมีอคติกับรักครั้งเก่าที่เคยเจ็บมาแล้วทำให้ทุกครั้งที่มีรักครั้งใหม่ก็จะมีกำแพงหรือจะไม่กล้าที่จะแบบก้าวเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถามว่ามีโอกาสที่จะเจอความรักครั้งใหม่ไหมมีโอกาสนะคะ Wheel of Fortune The Sun อยู่ตรงนี้นะคะ แอนเชื่อว่ามีโอกาสนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ความรักในแบบที่คุณอาจจะไม่ได้สู้กับใครเลยนอกจากหัวใจของคุณเองอะนะคะ ว่าคุณกล้าที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งไหม ขอดูคนที่จะเข้ามาหน่อยโอ้แอนว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนใหม่ๆ คนคนนี้ไม่ใช่คนใหม่อะค่ะ ไม่ใช่คนที่คุณแบบไม่เคยรู้จัก เขาเป็นคนที่รู้จักคุณดีเลย เป็นคนที่เห็นเรื่องราวในชีวิตคุณมาตลอด เป็นคนที่รับรู้เรื่องราวของคุณมาตลอด แอบเอาใจช่วยคุณมาตลอด แต่ว่าไม่กล้าที่จะแสดงออก อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละ เป็นคนที่คุณน่ะคิดไม่ถึง คุณมัวแต่มองที่อื่นแล้วคุณไม่ได้มองคนคนนี้ เขาอยู่ข้างตัวคุณมาตลอดนะคะ เป็นคนที่หน้าที่การงานค่อนข้างดี ฐานะมั่นคงเลยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยในฐานะอื่นที่ไม่ใช่คนรักอะ่ะ เพื่อนร่วมงาน รุ่นพี่รุ่นน้อง หรือว่าเพื่อนสนิท เป็นคนที่คนคนนี้น่าจะรู้จักรู้สึกกับคุณแบบเกินเพื่อนแล้วอะในตอนเนี้ย แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป จริงๆนะ แอนว่าคนคนนี้เขา เขารู้สึกดีกับคุณมานานแล้วอะ เหมือนอยู่ในชีวิตของคุณทุกช่วงเลย ไม่ว่าจะดีใจสุดๆ เสียใจสุดๆ อกหักกี่ครั้งกี่ครั้ง ร้องห่มร้องไห้ อาจจะร้องกับคนนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาหวั่นไหวอะ ทำให้ความรู้สึกของเขามันหวั่นไหวนะคะ โดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อน ไม่คาดคิดมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้ แล้วด้วยความที่ว่า สมมุตินะ อ่ะ สมมุติเหตุการณ์ตัวอย่าง เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันมานาน อกหักเมา ร้องห่มร้องไห้สภาพไหนก็คือคนนี้เห็นเราตลอด เราเลยไม่คิดอะ ว่าจะเป็นเขา เพราะเรามองเขาอย่างเพื่อนมาตลอด เขาเองก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเรา เพราะเขากลัวเสียสถานะเพื่อนไปอะ เนี่ย นี่คือคนคนนี้ที่กำลังจะ ความสัมพันธ์มันกำลังจะเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ มันจะมีเหตุที่ทำให้คุณกับเขาได้รู้ เขาจะรู้ใจคุณหรือคุณจะรู้ใจเขานะคะ แอนเชื่อว่า สุดท้ายแล้วเขาจะตัดสินใจที่จะพูดหรือคุณจะตัดสินใจที่จะพูดว่า อืม อืม มันเป็นเรื่องของ มันมีฐานะอื่นเคลือบไว้อะค่ะ ปัญหาในตอนแรกที่แอนเห็นว่าคุณจะกล้าเปิดใจไหม มันอาจจะเป็นเพราะว่าเหตุนี้ก็ได้นะคะ เบื้องหน้าของพวกคุณอะเป็นอย่างอื่นอะ มันมี มันมี อาจจะเป็นเจ้านายกับลูกน้องอะ แล้วไม่กล้าที่จะคบกันที่ทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ไม่กล้าเปลี่ยนสถานะ อาจจะเป็นคนที่เราแบบ คือไม่คิดมาก่อนว่าเป็นคนนี้อ่ะ เป็นเพื่อนของแฟนเก่า เป็นเพื่อนของเพื่อนเรา อะไรแบบเนี้ย มันเป็นคนที่ทำให้เรากับไม่กล้า เรากับเขาไม่กล้าที่จะขยับสถานะค่ะ ทีนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนละ มันเป็นเรื่องของ มันเป็นเรื่องของ พรหมลิขิตจัดสรรแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แต่มันมีโอกาส ถามความรู้สึกของแอนนะ มันมีโอกาสมากๆที่จะได้ไปต่อด้วยกันนะ อืม ถ้ามันเป็นไปได้นะคะ ถ้ามันเป็นไปได้ก็อยากจะให้เปิดใจดูนะ อ่า ทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวสิงห์ โอเค แปดถ้วย สี่ไม้ เจ็ดถ้วย คิงดาบ The Sun Temperance แปดดาบ Justice มันจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณเห็นภาพอะไรได้กว้างขึ้น อย่างเช่น คนที่คุณดิวอยู่ปัจจุบันนี้เขาไม่เคยแคร์คุณเลย เขาไม่เคยถามไถ่คุณ หรือเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขาตลอด แต่คนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เขาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอะค่ะ เขาทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาได้ยังไงวะ แบบ คือคนละขั้วกับคนคนนี้เลย เขาจะเป็นคนที่ สดใส น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่พูดคำไหนอะเป็นคำนั้น ถ้าบอกว่าจะโทรเดี๋ยวโทร ถ้าบอกว่าจะทักเดี๋ยวทัก หรือว่าคือแสดงให้เห็นว่าจริงใจอะค่ะ คุณสัมผัสได้เลยว่าเขาจริงใจ ทุกคำพูดเขามันดูจริง มันไม่โกหก นะคะ ทุกอย่างมันดูมีที่มาที่ไปอะ คนคนนี้จะเข้ามาแบบ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีกว่าทุกตัวเลือกที่คุณมีในตอนเนี้ย ดีกว่าตัวเลือกที่คุณคุยอยู่ตอนนี้ด้วย ขอดูคนคนนี้หน่อย เขารู้สึกยังไงกับคุณ มันเป็นความรู้สึกดี มันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นรักเนาะ แต่มันมีโอกาสที่จะพัฒนาสูงมากๆ ถ้าได้คุยกัน นะคะ เพราะว่าคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือสเปคเขาเลย คุณน่ะคือคนที่เขาแบบชอบอ่ะ คุณคือคนในแบบที่เขาชอบเลยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าถ้าได้คุยกันน่ะ เขาเชื่อว่า คือเขาดูมั่นใจมากๆ แต่ว่าณเวลาเนี้ย ณ เวลาเนี้ยคุณดูไม่สนใจเขาเลยอะ คุณทำให้เขารู้สึกว่า คุณ หรือเขาจะไม่ชอบเราวะ หรือเขามีแฟนแล้ว อะไรแบบเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณใจจดใจจ่ออยู่กับคนคุยของคุณในปัจจุบันน่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณไม่เหลือสายตาไว้มองตัวเลือกอื่นๆที่อยู่รอบข้างเลยอะ ว่าอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ โอเค มันมีโอกาสที่จะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ มันจะมีเหตุให้คุณน่ะ สุดท้ายแล้วอะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้เริ่มต้นขึ้น นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยสุดท้ายแล้วมันจะได้เริ่มต้นขึ้น คุณอาจจะได้ไปรับรู้อะไร บางอย่าง และทำให้ความสัมพันธ์เก่าๆนะมันจบลงนะคะ มันถึงจะมีที่ว่างให้กับความสัมพันธ์ใหม่ได้อะนะคะ แอนเชื่อว่าความสัมพันธ์เก่ามันมาถึงจุดที่ทุกอย่างมันจะเปิดเผยละ ความลับต่างๆที่ แอบซ่อนกันไว้หรือ ความจริงที่ว่ามันไปต่อกันไม่ได้แล้วแน่ๆนะ หรือมันฝืนกันไม่ไหวแล้วแน่ๆนะ อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วพอมันเปิดขึ้นมาก็โอเค ถึงเวลาก็ต้องจบนะคะ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องออกไปเพื่อเปิดทางให้คนที่ใช่กว่าได้เข้ามาบ้าง นะคะ ได้เข้ามาศึกษาเนี่ย ความสัมพันธ์มันอาจจะถึงจุดหนึ่งที่ถ้าความสัมพันธ์ที่คุณดิวอยู่ปัจจุบันเนาะ มันถึงจุดที่ต้อง บายบายกัน ขอให้คุณ เสียใจได้แหละ แต่อย่า อย่า อย่าจม หรือว่าอย่ารู้สึกท้อกับความรัก เพราะว่าให้คุณเชื่อนะคะว่าถ้าคนที่ไม่ใช่ยังยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วคนที่ใช่เขาจะยืนตรงไหน เขาจะเบียดเข้ามายังไงมันไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่ก็ต้อง ออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่ใช่ได้ขยับเข้ามานะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไหนที่มันออกจากชีวิตเราไป แปลว่าความสัมพันธ์นั้นมันยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ของเราจริงๆเนาะ คิดอย่างนี้ดีกว่าสบายใจนะคะ อ่าทีนี้มาถึงคนมีคู่ชาวสิงห์ คนมีคู่ชาวสิงห์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ คิงเหรียญ ควีนเหรียญ โอ้ แปดถ้วย สี่เหรียญ สิบดาบ เด็กถือไม้ สองไม้ สามดาบ เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิด ให้ตีว่าผิดไปเลยนะคะ อย่าคิดที่จะจับปลาสองมือ อย่าคิดที่จะ เอ่อ ทำอะไรที่มันอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย ไม่ว่าคนที่เข้ามาในตอนนี้จะเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่าเขาใช่แค่ไหนอะ แต่ณเวลานี้คุณมีคู่แล้ว คุณมีอีกคนนึงอยู่แล้วอะค่ะ มันจะกลายเป็นรักสามเศร้าที่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะเสียใครสักคนหนึ่งที่คุณ ถ้าคุณตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์เดิมเพื่อความสัมพันธ์ใหม่ รู้สึกว่ามันจะไม่ work อะ หรือถ้าไพ่สลับกันอาจจะเป็นเขา นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า มีโอกาส ที่คน ที่เราอาจจะได้เจอใครสักคนที่มันตรงสเปค หรืออาจจะหมายถึงเขาที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าชอบ แล้วความสัมพันธ์เดิมๆระหว่างคุณกับเขาอะมันอาจจะรู้สึกว่ามันมาถึงจุดหนึ่งที่ความน่าตื่นเต้น ความน่าสนใจมันหายไปแล้วอย่างเงี้ย มันหมดไปแล้ว แต่ที่จริงอาจจะลืมไปว่ามันผูกพันไง ที่รู้สึกเฉยๆอะ เพราะอะไร เพราะความตื่นเต้นมันหายไป แต่ความผูกพันมันอยู่นะ นะคะ หรือ ความตื่นเต้นมันหายไปแต่ทะเบียนสมรสมันยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากให้คิดให้ดีๆ คิดให้ดีๆ คิดให้ดี คิดให้ดีๆนะคะ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ คนมีคู่ชาวราศีสิงห์ ณ ช่วงเวลานี้ขอให้ท่องไว้เลยนะคะ ถูกต้องก่อนถูกใจ ถูกต้องก่อนถูกใจ เจอคนที่ไม่ใช่ใน เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่นะคะ ก็ขอให้ตัดไปเลยว่ามันไม่ใช่อ่ะนะคะ ไม่ว่าเขาจะตรงสเปคเราแค่ไหนสวยหล่อแค่ไหนก็ตาม อยากจะไปศึกษาเขาแค่ไหนก็ตาม ขอให้รู้ว่า เรา มันเหมือนกับอะไรที่มันถึงเวลาแล้วมันจบรอบแล้วมันจบเลยอะเหมือนม้าหมุนอะช่วงที่เราอยู่บนม้าหมุนมันโอเคมากเลยใช่ไหมมันหวือหวาวุ้นโอ้ยสนุกทุกอย่างสวยงามไปหมด ถึงเวลาจบรอบแล้วจบเลยนะ คือแค่นั้นเลยอะเข้าใจเนาะ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะ โอเค ครบแล้วทั้งสามสถานะค่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ